สวัสดีครับ วันนี้นะครับเก้าเดือนเก้านะครับ ก็ตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้ว เมื่อตะกี้นี้ประมาณสักช่วง ห้าโมงเย็นหกโมงเย็นก็เพิ่งจะต้อนรับลูกค้าท่านหนึ่งไปนะครับ มาจากนครสวรรค์นะ เข้ามาทำสัญญาวางมัดจำเครื่องทอถุงมือ ทอถุงมือชินะซัพพลายนะครับ ก็ยี่สิบเครื่องนะครับ ก็ คือจริงๆอ่ะมันก็ผมมีคำถามในใจนะ แต่จริงๆในการขายเครื่องลักษณะเนี้ยช่วงหลังๆเนี่ย ก็มีหลายหลายเจ้านะครับ ก็คือ อย่างก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบรายที่แบบอยู่สุพรรณนะ สี่สิบเครื่องนะครับ แล้วก็ รายที่อุทัยก็สิบเครื่อง รายที่เพชรบูรณ์ก็สิบเครื่องนะครับ แล้วก็บางนาก็สิบเครื่องนะครับ คือช่วงนี้ไปติดติดติดกันหมดเลยอะไรเงี้ย คือผมก็มีคำถามในใจนะ บางทีเราก็ ทำไมลูกค้าจ่ายเงิน สองสาม ล้าน สามสี่ ล้าน สี่ห้า ล้าน ทำไม ถึงซื้อเครื่องจักรกับทางเรา ทั้งๆที่ในโลกปัจจุบันเนี่ยมันก็แบบพูดตรงๆก็คือมันก็มีคนขายหลายคนอะไรเงี้ย ผมไม่ได้สนใจคำตอบ แต่คือสิ่งที่ผม คิดและวิเคราะห์ด้วยตัวผมเองก็คือ ลูกค้าเขาน่าจะมีความมั่นใจนั่นแหละ เพราะว่าเขาจะเอาเงินก้อนหนึ่งอะเป็นล้านๆอะไปให้กับใครคนใดคนหนึ่งอะ แน่นอนเขาต้องมีความมั่นใจว่าเอ้ยแบบคนคนนั้นจะต้อง ตอบแทนกับเงินก้อนนั้นของเขาให้เขาได้อย่างเงี้ย แล้วผมพยายามบอกลูกค้าทุกคนนะครับ ผมสื่ออย่างนี้มาตลอดสิบกว่าปีอย่างเงี้ย ตั้งแต่ผมมาบริหารที่ชินะซัพพลายนะครับ ว่าลูกค้าทุกคนซื้อเครื่องจักรจะไม่ได้เจอช่าง จะไม่ได้เจอเซลล์ จะเจอผม ผมเนี่ยแหละคือคนขาย ผมเนี่ยแหละคือเจ้าของที่นี่ และผมเนี่ยแหละคือคนที่จะดูแลลูกค้าไปจนตลอดรอดฝั่ง ลูกค้าบางคนมีอายุของการทำธุรกิจยาวนานมาก สิบกว่าปี สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสาม สี่ปีอะไรเงี้ย ยาวนานอะไรเงี้ย เราก็ยังเป็นเพื่อนเป็นคู่ค้าที่ดีต่อกันนะครับ ผมหน้าที่ผมก็คือ ลูกค้าเอาเงินให้ผมแล้วลูกค้าได้อะไร หนึ่ง ลูกค้าได้เครื่องจักร สอง ลูกค้าได้ความรู้ ซึ่งไอ้เครื่องจักรเนี่ยโอเคซื้อที่ไหนก็ได้ แต่การได้ความรู้เนี่ยมันสำคัญ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันต้องมีการดีลระหว่างผมกับบริษัทผู้ผลิต ซึ่งบริษัทผู้ผลิตเนี่ยมันก็ไม่ใช่ไก่กา ไม่ใช่บริษัทเล็ก ที่เราไปเอาของเข้ามาเฮ้ยเน้นว่าถูกแล้วเอาเข้ามาแล้วมาขายไม่ใช่ มันก็เป็นบริษัทที่ได้รับความนิยมแบบได้รับความน่าเชื่อถือที่สูงมากๆนะครับ เราได้วิศวกรมาเทรนนิ่งทางทีมช่างเราจนมีความรู้แล้วก็ถ่ายทอดให้กับลูกค้าเรา ลูกค้าเวลามาเรียนมาเรียนเครื่องจักรเรานะครับ ลูกค้าได้ความรู้เต็มๆ เสร็จปุ๊บหน้าที่เราคือต่อไปก็คือเราดูแลลูกค้าเรื่องของวัตถุดิบ เราพยายามจะประคับประคองราคาวัตถุดิบกับคุณภาพให้มันสอดคล้องกัน เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีต้นทุนที่ ถูก แล้วก็ทำตลาดได้ด้วยตัวเองนะครับ รวมไปถึงการ support เรื่องตลาดว่าลูกค้าผลิตขายของกลับมาที่เราได้นะครับ ในช่วงที่ยังหาตลาดไม่ได้นะครับ ทั้งหมด มันเป็นลมปากจากผมนั่นแหละ แต่สิ่งที่ลูกค้าทุกคนเขาซื้อเขาซื้อเพราะว่าผมบอกลูกค้าทุกคนว่าต้องมาเจอผม เรามาเจอเรามาคุยกัน เรามารู้จักกัน นั่นหมายความว่ามันเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ ระหว่างผมกับลูกค้านะครับ แน่นอนผมไม่ได้หนีหายไปไหน ผมมีตัวตน บริษัทเราจดทะเบียน นิติบุคคลถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความมั่นใจอย่างหนึ่งเลยเนี่ยก็คือลูกค้ามาเห็นบริษัท เห็นหน้าตาเห็นโรงงานนะครับ โอเคแหละ โรงงานมันอาจจะเช่าที่ไหนก็ได้ แต่ปัจจุบันฐานข้อมูลนิติบุคคลต้องไปเช็คต้องไปเห็นนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะ เหล่านี้ก็คือความเชื่อมั่นทั้งหมดที่ลูกค้าจะได้ไป เราไม่สามารถมานั่งโอยบอกลูกค้าได้ว่าลูกค้าจะอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นแค่ลมปาก แต่สิ่งที่ มันทำให้เราเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือสิ่งที่เราพยายาม treat ลูกค้าให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าเขามีความน่าเชื่อเชื่อมั่นสูง และเขาทำธุรกิจและเติบโตได้นะครับ นี่คือสิ่งที่เราให้ลูกค้า ทำไมอ่ะคนเขาถึงแบบ อย่างผมเนี่ยใช้รถยุโรป หลายๆคนก็เปลี่ยนจากรถยุโรปรถญี่ปุ่นมาใช้รถยุโรปเพราะอะไรก็คือเรื่องความเชื่อมั่นเรื่องคุณภาพ เรื่อง after sale service เรื่องคุณภาพสินค้านะครับต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหล่านี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นล้วนๆเลย ซึ่ง บอกไม่ได้ แล้วก็จับต้องไม่ได้ ต้องสัมผัสเอง ถึงจะรู้ว่ามันเป็นยังไง แน่นอนกลุ่มลูกค้าเราไม่ใช่กลุ่มลูกค้าที่ต้องการของถูกนะครับ เพราะเราไม่ได้เน้นขายของถูก แต่เราต้องการเน้นขายเรื่องของคุณภาพและความน่าเชื่อมั่น น่าเชื่อถือนะครับ ไอ้พวกนี้มันเป็นสิ่งที่ ทำให้เหมือนก็ไม่ได้ คือบางคนเนี่ยเขาอาจจะลงมาขายเขาเรียกขายเครื่องจักรพยายามให้เหมือนกับชินะ ใครๆก็ทำได้ ผมบอก แต่ไอ้ทำให้มันน่าเชื่อถือเหมือนกับที่เราทำมาเป็นสิบสิบกว่าปี ยี่สิบปีเนี่ย มันทำไม่ได้ แล้วมันก็ตามกันไม่ทัน เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าคนไหนที่ไม่ได้ซื้อเครื่องจักรเราผมมันไม่เคยโกรธ แต่ผมก็แค่บอกว่ามันมีเกมมันมีกติกา มันมีมารยาทที่เราคุยกันแล้วเข้าใจแล้ว หน้างานมีเครื่องคนอื่นจะให้เราอยู่ดีไปซ่อม มันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าหน้างานมีเครื่องคนอื่น การรับผิดชอบทุกอย่างจบ ในนี้ผมพูดแบบแมนๆ แล้วลูกค้าทุกคนก็จะรู้ตรงกันหมด เข้าใจตรงกันหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกนะว่า อย่าถามหาร้องหาเรื่องการรับผิดชอบในสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยบางคนเนี่ยเขาคิดว่า ไปเอาของถูกมา และจะให้ที่ชินะช่วยรับผิดชอบ มันคงไม่ใช่นะครับ ก็หลายๆอย่างนะ บางอย่างมันก็เป็นบทเรียนให้กับลูกค้าบางคน เคยมีเคสลูกค้าที่ชลบุรีนะครับ เขาก็ ไปลองมาหมดทุกอย่างนั่นแหละจนสุดท้ายแล้วก็ต้องกลับมานั่งคุยกันว่าเฮ้ยแบบสิ่งที่เขาเคยทำผิดผิดไปอ่ะ เขาก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกทุกทุกคนอยากได้ของถูก อย่างกรณีพวกนี้เราก็โอเคพยายามปรับจูนความเข้าใจแต่อะไรที่มัน เอาเปรียบกันมากเกินไปหรือว่าอะไรที่มันแบบแย่มากเกินไปแล้วก็คงรับไม่ไม่ไหวอะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้นอันนี้ก็คือแค่สิ่งที่อยากจะมาสื่อสารให้เข้าใจให้ตรงกันแค่นั้นเอง ยังไงก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆนะครับ ที่ไว้วางใจชินะซัพพลายมาเป็นอย่างดีแล้วก็ คิดว่าเราจะสร้างความน่าเชื่อถือให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับขอบคุณมากนะครับรักทุกคนนะครับ